ทำอะไรคะวันนี้มาทำอะไรคะ
หาแนวอยู่ได้กินบ่หูจ้ะ
ได้อะไรบ้างคะ
ยังไม่ได้อะไรเลย
อันไหนคะที่เจ๊ชอบอันไหนคะชี้ให้ดูหน่อยค่ะ
แบบนี้ค่ะ
อันไหนคะ
แบบนี้ค่ะ
แบบนั้นเหรอคะ
เธอนี่ยังไง
ต้มแบบนี้ค่ะ เอาไปเฮ็ดส้มให้กินแหน่
พ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเป็กกี้เนาะจ้ะ วันนี้มาธุระอยู่พัทยาก็เลยแวะมาหาหมู่ หิวข้าวจักสิได้พากันได้หยังกินออกไปตลาดได้ตำบักหุ่งมานี่ล่ะจ้ะ
จ้ะ
มามามากินนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้หนาวบัดนี้
มื้อนี้บ่เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเพราะมื้อนี้เมื่อยรถ
บ่เฮ็ด
เมื่อยรถอ่ะเบิ่งมื้อนี้มีหยังกินแน่เอา
อันเป็กกี้สวัสดีครับ
เอาลูกชายหล่านี่ หายแล้วครับ ดีขึ้นมากๆแล้ว อันนี้มันหยังค่ะ เอาเจ้าซี่
อาหาร
กินได้อยู่บ่ค่ะ คือว่าเพิ่งไปเปลี่ยนเหล็กดัดฟัน
กะสิเลียๆลึดนี่แหละจ้ะ
ดูเหมือนมันจะมืดอยู่นะ
เห็นบ่
เนี่ยก็จะมีส้มตำด้วย ตำป่า บ้านเฮา ขาดบ่ได้ค่ะ ผักขลา บ้านตุกข่อยเอิ้นผักขา ไม่มีหยังล่ะนะ อาหารสิงโตเด้ เอา ยกขึ้นมาเฒ่า ยกขึ้นมา เอา
มาเด้อจ้า ผู้ใดอยากมาซอยนำ
ปกติคุณแม่ปุกกี้เป็นคนมักกินบ่คะเนี่ย ปกติบ่กินเลยบ่ค่ะ
บ่ค่อยกินปานใด
บ่ค่อยกินค่ะ เตะเอาโกอย่างเดียวค่ะ
บ่ค่อยกินปานใด
ค่ะ
โดนๆจังกินเทื่อหนึ่ง
โอเคค่ะ โดนๆเนาะค่ะเนาะ โดน
อันนี้จ้าหมู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีนำกัน
มากินข้าวนำกัน แซ่บบ่
น้ำกันอยู่ค่ะ
ป๊าด ตาย้านจ้ะ ตับอยู่ตอนหน้าเลยว่ะ
เมื่อกี้
ก็ดูการ์ตูนอยู่
มีเสียงตอบรับ แซ่บบ่ข้าวปุ้นน่ะ ฮะ บ่ไทยบ่ขาน ต้องสำเนียงแน่
เอากินไก่ขึ้นหยาบจ้ะ
มาจ้ะ มันหนาวบัดนี้ คือบ่เข้า หาก่อน
จ้ะบ่
ใส่มือเลยเด้อ เป่า เป่ากินก่อนจ้ะ ก่อนสิเจ็บแข้วมื้อ <laughs> ก่อนจะกินบ่ได้
บ่ได้สองมื้อ เที่ยงกูบ่
บ่
กูขอแบ่งมาจากอันนี้ที่มัน
นี่
ดูก็คือพอ ตอนนี้ก็แซ่บแล้ว
เอาข้าวไหม เป็ด เอาข้าวเหนียวไหม บ่ค่อยกินปานใดเด้จ้ะ
เริ่มแล้วจ้ะ แต่ยังไงกูก็กินมูมันเลยค่ะ
ใหญ่ไง โอ้ยมันเข้าไปแสบไผแสบมันเนาะ
คนหลายมาเยอะ ตัวเมืองพัทยา
อืม เนี่ย ร้านนี้ยังกับพิษเป็นแถบๆเนาะ
อืม ค่ะเว้ย
แขวหลุดออกมา
มันหยาบก็ค่ะ
เอาอีกไหมนั่นน่ะขนมจีน เป็นสิวเต็มเป็นบ้าแล้ว
อ่ะอันนี้เอามะเขือเทศออก
ไม่กินผักวะลูก
มันขม
เคี้ยวผม
หยุดใช้ถุง อันนั้นอันนี้แหละแกงเขียวหวาน
ไม่ได้ตัวไหนกินเขาก็จะเป็นตาอยู่เนาะ
บ่เห็นหุงเนาะ
อ๋อบอกหอย แม่มึงมักไปไหนเอ้า บ่กิน
แกะระวังหกนะ ถือดีๆ ไม่สิเฮีย
ของใหญ่ไปแห้งแล้วเนาะมานั่งพี่ บอกแม่หน่อย Packi โตแล้วบอกหน่อย
เอามานี่ มันจะเหี้ยมันจะเหี้ย
ของหอนที่จำกับปลาทูเค็มที่แซ่บเนาะ อ้าวกินข้าวมืดมือเลยไหม ว้า หอน นี่
ย่านบ่เห็นตอนไหม ก็ได้ใส่ ฟางเลยบัดนี้
ไป
จักหอยจัก <laughs> ข้าวหอย เคี่ยวหอยมากองให้กันเอาไว้หั่นละเห็นว่า อันหาบ่เห็นก็สิใส่แว่นหาเอาดอก
บ่ค่อยกินบักหอยบ่มักบักหอยปานใด
อยู่ข้างหน้าเขาเจ้าเป็นลาบบักหอยไหม อยู่ข้างหน้าข้าวปุ้นไหมที่เขาไปซื้อ
นั่นจ้ะ
เขาจะเฮ็ดเป็นเต็นท์ แซ่บคักกะแม่นนี่แล้วจ้ะ คุณขา เอาแมงวันมาแต่
มันลอยเข้ามา เปิดหลังบ้าน โอ้ย ตีนไก่หยาบพี่น้องเลย
ไปกดเอาน้ำดิลูก
อยู่ในถังนะลูก
กูตาย คันแข้วดีบ่ยังหักกระดูก โอ้
ได้ยินเสียงบ่
บ่ ต่อให้ ต่อให้ ฝากไว้ก่อนเถอะ ฝากไว้ก่อน
แซ่บเนาะ เคย แต่เป็นเด็กน้อยเคยกินบ่ค่ะ วีรพรเคยกินบ่
บ่
บ่เคยกินบ่
บ่เคยกินเลย
ใส่หน่อยๆ แซ่บแซ่บ
ห่อของ ปกติเขาเจ้าใส่แป้งหลายๆ นะ แต่อยู่บ้าน
ชุบแป้ง แป้งหนา
ๆ มันทอดใหม่ๆ มันก็แซ่บอยู่ อันนี้มันก็เฮ็ดใหม่ๆ เนื้องามเนาะ
คืนนี่นะ
ผู้ลางคนก็ว่าเหม็นเนาะ
คืน หน้าฝนมันสิคืนต่อผักขา มันคือหน้าแล้งเด้
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ลวก แต่ว่ามักแบบนี้มันๆ นะ มักไผมักมันคือกัน คือว่าแหละว่าเขาเจ้าหมู่เขาเจ้ากินลวก เขาเจ้าก็กินลวก
คือบ่มักผักดิบนะ
อันนี้เขามีแนวหิบ่กะวะ ไปอยู่ไสดับ ดับซุแนวเลย
ดับเหรอ ลาวตาแตกเนาะ บักหอยได้จ้ะ บักหอย แต่หอยหยัง
หอยเชอรี่
แม่ปุกกี้เป็กกี้แล้วมักจ้ะ
กินนั่นบ่คือหมู่ล่ะจ้ะ มันจั่งแซ่บ มันจั่งบ่มีหมู่ยาก
มันซื้อบักถั่วพูมากินนะเฒ่าเนาะ
ที่ซื้อแนวจั่งซี้ บ่แม่นหยังนี่ หมู่เขากินนำบ่เป็น แม่นบ่ แต่ว่าแม่นางนี่มักแฮง สั่งทุกมื้อติ
แม่ปอง
แม่ปอง
ชอบกินซอยจุ
บ้านเฮาตอนเช้าๆ เนาะ เดิกปานใดก็ลุกใส่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ลุกใส่ไปซื้อเนื้อนี่ โอ้ย
เป็นตาย้านเด้
กลัวอยู่ปานใดก็ลุกไปหาซื้อ
แม่นตีนไก่เด้อพี่น้อง แนวแซ่บ
บ่ย้านหยังนี่ มึงดึงสิ กูย้านศอก
เออ ตีตามึงก็ได้
เอาคือไห้ ตีนแย่ปาก <laughs> ตีนดีดปาก ตีนไก่
เมื่อกี้อิ่มหมดกี่ถ้วยแล้วลูก
มันนี่ ไว้นั่นแหละ เอาละจ้ะ คลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีจ้า
จ้าท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ